โอเคคลิปลองของใหม่นะคะ ระหว่างนูบาทามะ ชิรานุยบงการนะ กับอควาแดมบอสค่ะ
ฉันจั่วครับ ไลท์เทคตัวล่างก่อน พิกชิว เปิด7ครับ หยิบทำไม
เท่าไหร่
อ่ะ
เขาเทนชู
เฮ้ยเฮ้ย ดีดีดี
24
เฮ้ยออก
25
อ๋อเออว่ะ
ดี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 8,000ยังไม่ทันเช็ค8,000
ไม่เอาหน้า
ปล่อยเลย
มาเลย
จั่ว
โอ้โห
ไล่
22
ทิ้งมือ อีกฝ่ายทิ้งศูนย์ผมจั่ว ทิ้งมือจั่ว
มันแค่สแตนไม่ได้บวกเทคใช่ไหม
จั่ว
ไม่ได้บวกอะไรเพิ่มนะ
เริ่มเก่งเริ่มเก่งเยอะแค่มือโคตรเยอะ
เวลาเพื่อน
คอมโบยังโหดแห่มายกมือคืน
10,000เสร็จเท่าไหร่24ใช่ไหม22อ่ะให้25
อันนี้บวก6,000ตัวนี้จิ้มบวก6,000ตัว
ดูเสียเยอะนะ แต่เหตุดีกว่า ทิ้งมือหนึ่ง
ปีกซ้าย
งานดำ
บวก3,000มีแดมหงายหนึ่งใบต่ำกว่า
จี
11
ตีใครครับ
ตีแวน
11ตีแวนสักครู่ครับ
24,000
ปล่อย
32เอ้ย30คิคิเดียวทั้งคู่ปล่อยดออจั่วเท่าไหร่22ตก2ขอ5 บาท
ค่อยๆคิดค่อยๆคิด
9,000แวนเทคบาร์ยกขึ้นมือ
นั่นไงกลัวแล้ว
ชี้6,000ได้จั่วยืนช่องแวน
ตีใครตีแวนนะ
ตีแวน
ให้เข้าเลย
ปล่อยดออแวนจั่ว
ฮิวพลังแวน
ตีข้าง21
23
จั่วไหม
ผ่านไหม
ผ่าน
เริ่มจั่ว ได้ครับ ก็เทคครับเลสเปิดทับคอครับ เทคโซบัสบวกหมื่นลุก18วันกัน
ลงสกิลสอง
เข้า
14ตีแวนเลย
29
ไปเลย ฮิวพลังครับฮิวได้ครับ
สามแดม
โอ้ยไม่ได้โทษทีครับผ่านเลย
จั่ว
สามแล้วเหรอวะ เร็วจังเลย
ไหล
สกิลบริษัทเคาน์เตอร์บาร์รีไทายหนึ่งแล้วแต่เอาตัวไหนก็ได้ ของตัวนี้ตัวไหนสักตัวหนึ่ง โอเค
เทคแวนทิ้งมือ
หนึ่งสองสาม
ไหล
สี่ ห้าไม่เจอ
รับโปรเทควัน
ชึบชึบ
ไอ้ยา เหมือนกูจะเด้งภาคแล้ว อ่ะ เชี่ยเด้งภาคกันเนี่ย13,000 สกิลแดกแดก
อันนี้หลุม
แรงมาก เก
382ที่3ได้
บอร์ดครับโปรโหดไหม
ลงครับเทคโซ คู่แข่งทิ้งมือ
พีจีเนาะ
ได้รับพลังตามค่าป้องกัน
ไม่มีครับ
ต่อค่าย
จวนหนึ่ง
โอเค
เทคแวน
18 28 38 2ที
กรอบเกรดสี่
โอ้โห
เบอร์สี่ไม่มีเทคเรียนะแวนมีเทคเรีย
เจอ
แล้วไม่ได้เรียง
พลังไปก่อน จะตีแล้ว
ใช่เลยใช่เลย
9,000แวน เทคเมื่อตีบาร์ วันนี้ขึ้นมือ
คำถามเนาะ
6,000ให้ใบนี้
ต่อเลย
28 36
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ต่อเลย
เข้าโซ่ เทคเอาใบนี้ขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบ ผมได้จั่ว
ยังจบ
โอเค
ก็มีนี่สองช่อง
15,000แวนการ์ด
29สองลูก
บอร์ด ต่อพลัง จั่ว แวนการ์ดตี37ครับ
49,000สองลูก
ฮิว ฮิวไม่ได้
คิดไม่ได้
ผ่าน
คิดไปแล้วงั้นจั่ว อะไรครับ Excel จั่ว ลงครับ เทคทาวาเลสครับ ขอยิงตัวนี้ ตัวนี้ โซบัส ลุกบวกหมื่น คอ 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 เก็บตัวนี้เลสครับ
อืม
เก็บกับใต้กองหนึ่งใบ normal ได้โซชาร์ครับ
ประมาณ 9
คนนี้ครับได้การ์ด2ใบครับ บัสหนึ่งตัวเองบวกหมื่นแอคแท็กครับทิ้งมือ สเกตสี่จากกองมาไลครับ
23ลงกลางอีก
ลุกกี่ใบก็ได้ครับ16,000แวนการ์ดครับ
23
กาด
28
24,000
ปล่อย คีออแวน
42,000แวนครับ
38
47,000
อันนี้ตี30,000สกิลบัสโซบัสครับ ลูกหนึ่งคอลัมน์ครับบวกตัวละ5,000 3ได้ครับ
27
พีจีทิ้ง
เมื่อเหลือ
27
6ใบ
33
ดอพลังข้างครับ จั่ว
ใช่28
62,000
ปล่อย
เทควันนี้ครับยัสโซจั่วครับ ใบนี้ยัสโซครับ จั่วครับใบนี้ยัสโซครับ จั่วครับใบนี้กลับล่างครับ Excel ครับ จั่วครับ ผ่านเลย
ยัสโซจั่วนี่เป็น skill ของใครเหรอ
เทิร์นจั่ว
ของคนนี้ครับบอกว่ามีการ์ดเลส4ใบหรือมากกว่าเมื่อจบ turn ยัสโซจั่ว
พีจี
อ๋อเป็น skill ของตัวมันเองเลย
แล้ว ก็ใบนี้ด้วยครับ skill ตัวมันเองหมดเลยครับ
อ๋อ
มือเหลือสองใบ นั่งคิดก่อน
<laughs>
มือศูนย์ใบ แม่งกลับมา
เออมือโหดมากอะ
ตอนแรกเหลือศูนย์ใบกลับมา
มาได้ Excel มาได้จั่วเอง
ตีไงให้ตาย
เฮ้ยเราต้องสู้
เขาเด็กเก่ง ขนาดโปรเทคยังตีผมเกือบตายเลย
เราต้องบงการ
โอ้
อุ้ยโอ้โหใบโหด
ไม่ใช่ละ โซ่
ขออนุญาตดูหน่อย
เช็คเดือเข้าใช่ไหม
อ้าวโทเค็นหน้ากากเช็คยังไง
ห้ามคอเกตซ้ำกัน
รู้อยู่รู้อยู่
ลงเทคบาท
สู้ไงอ่ะ
คอมือหนึ่งเทคออโต้ไม่ติดเนาะ
คอมือ ใช่
ไว้เสร็จแล้ว
มันโกงจังวะ
หมายคอลงมาอ๋อหมายถึงเขาเรียกคอ
เขาเรียกคอ
นี่สู้ไม่ได้ อันนี้ต้อง เทคแวน เกาะสี่
เฮ้ยกระสีหมดกองขออนุญาตเช็คกระสีนะครับ
ดีไหม ทิ้ง
จึ๊บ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  โอเค
ไม่มีเช็ค โอ้โห
15เอง
15แวน
อ่า
ทำไมถึงรอบนี้ไม่ได้เช็คแล้วอะ
เพราะว่า
ไม่มีโซ
เขาโซบาทิ้งไปครับมันต้องมีโซสองใบ
อ๋อ
นี้มันใช้โซสาม
หมายถึงว่าโซบาส
โซบาแค่สามทิ้งไป
ใช่
เกียร์สามอ๋อต้องมีเกียร์สามสองใบถึงจะ
ใช่ ที่ติดชื่อชิรานุย
อธิบายสิพี่
เขาอธิบายอยู่ใจเย็น
27
ตีใครครับ
สองได้ ตีแวน
พีจีทิ้งสอง
คี
อย่าแล้ว
อ๋อนี่
อันนี้เท่าไหร่ครับ
24 13 37
37คงต้อง bye bye แล้ว โดนตัวโกงเกิน มือถือแต่ศูนย์
เช็คฮิวรอด
ตายแล้วครับ
โอเค
โอ้ยโอเคกลับมาชนะจนได้นะก็คือตัวนี้มันให้ไม่ให้ลง
ไม่ให้ลงให้ไม่ให้ลงตัวให้ไม่ให้ลงเกรดซ้ำครับแล้วผม
เกรดเดียวกันใช่ไหม ไม่ให้ลงเกรดสาม
ลงศูนย์ไปแล้วห้ามลงศูนย์ซ้ำ แล้วมือผมถืออย่างนี้
อ๋อ
ครับผม
ก็คือในตอนการ์ดก็ด้วยเหรอเมื่อลง
ตอนกาดครับตอนกาด
ใช่
สนาม
ห้ามลงซ้ำครับ
อืมคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีเกรดเหมือนกับตัวเองที่เคย call ไปแล้วอ๋อลงช่อง guardian ได้
ใช่ตัวมัน
โหเออเออโหดจัง
ตัวเก่งเลยครับ
เก่งตัวมันเก่ง
อ่าโอเคตัวนี้ก็เลยทำให้นุบาทามะชนะมาเลยนะโอเคขอบคุณค่ะ
ชนะ
ได้คี